สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะแอดวานก็กำลังนั่งอ่านข่าวของวงการบันเทิงจีนอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมันเป็นช่วงที่ใกล้จะสิ้นปีแล้วมันก็จะมีการแบบว่ารวบรวมนะคะ สรุปพวกโพลต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแอดวานก็เจอข่าวนะคะบน Sohu Entertainment ว่าไอ้เว็บไซต์นะคะ เป็นการจัดอันดับค่ะ Artist Network Influence นะคะ List ของ Dataven Data Watch นะคะ ก็คือ Dataven Data Watch อันนี้เป็นเหมือนกับหน่วยงานเอกชนหน่วยงานหนึ่งที่เขาก็วัดเหมือนกันเนาะวัดความนิยมของดารานักแสดงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ได้จัดลำดับออกมาด้วย ซึ่งข้อมูลนะคะที่เขาได้รวบรวมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการรวบรวมความนิยมค่ะ ความนิยมนะคะ ตั้งแต่ปี 2020 เพราะว่าตอนนั้นมันติดช่วงโควิดอยู่นะคะ เขาก็เลยเอามารวมกันปี 2020 2021 แล้วก็ 2022 นะคะ ผลก็จะมีความแปลกๆนิดนึง แต่ว่าหวานก็เลยเห็นว่ามันทวนกระแสดีนะคะ ก็เลยเอามา เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ โดยอันดับที่เขาจัดมานั้นนะคะ ผู้ทรงอิทธิพลนะคะ จากฐานข้อมูลของ Dataven Data Watch นะคะ ก็ 10 อันดับแรกก็ได้แก่ อันดับที่ 1 คือคุณเฉิงอี้ค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือน้อง7นะคะเซเว่นฐานค่ะฐานสงหวินนะคะ อันดับ 3 คือคุณหวังอี้ปัวนะคะ แล้วก็อันดับ 4 คุณลู่หาน อันดับ 5 คุณเสี่ยวจ้านค่ะ ตำแหน่งนี้แหละค่ะ อันดับนี้แหละของเสี่ยวจ้านเนี่ยแหละค่ะ ดูจะแปลกๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเสี่ยวจ้านไม่เคยหลุดจากที่ 3 นะคะ แต่ว่าโพลนี้นะคะ โพลที่จัดอันดับโดย Dataven Data Watch เนี่ยก็คือเสี่ยวจ้านอยู่อันดับที่ 5 นะคะต่อมาอันดับที่ 6 นะคะ ก็ตกเป็นของคุณหยางเฉาค่ะ อันดับที่ 7 คุณเจ้าลี่อิงนะคะ อันดับที่ 8 คุณจางอี้ฉี อันดับที่ 9 คุณเติ้งหลุนค่ะ และอันดับที่ 10 คุณหยวนปิ่งเหยียนนะคะ อันนี้ก็เป็นการจัดลำดับนะคะ ก็คือรวมฐานข้อมูลที่เรียกได้ว่าเป็นดัชนีความยอดนิยมนะคะ ตั้งแต่ปี 2020 2021 แล้วก็ 2022 3 ปีเลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดแบบนี้เพราะว่าในปี 2020 กับ 21 นั้นติดในเรื่องราวของ โควิดนะคะ โคโรนาไวรัสอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไม่ได้ที่จะประกาศออกมา ก็เลยเอามารวม แล้วก็ประกาศไปเมื่อตอนที่สัปดาห์ที่ 37 ของปีนี้แหละนะคะ ในประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวของวันที่ 12 ตุลาคมนั่นแหละค่ะสำหรับนะคะคำวิจารณ์ก็คือว่าทำไมถึงได้ ก็คือดาราที่ได้นะคะในเรื่องของ อันดับนี้นะคะคือผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยก็มาจากผลงานนะคะซีรีส์ที่พวกเขาแสดงแต่ว่าของคุณหวังอี้ปัวนี้มาแปลกนิดนึงค่ะมาจากรายการเต้นนะคะมาจาก รายการโชว์ที่เต้นนะคะโอ้โหได้คะแนนกระฉูดเลยนะคะก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่3เลยนะคะอันนั้นเป็นรายการประเภทวาไรตี้นะคะส่วนท่านอื่นๆก็ได้มาจากซีรีส์ทั้งนั้นเลยค่ะได้มาจากละครโทรทัศน์นะคะละครจีนทั้งนั้นเลยนะคะตัวแทนนะคะของทางฐานข้อมูล Data เหวินเนี่ยเขาก็ยังได้พูดถึงแนวโน้มอีกนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่างคุณหวังอี้ปัวเนี่ยอิทธิพลของเขานะคะในเรื่องของความยอดนิยมแล้วก็มูลค่าทางการตลาดเนี่ยจริงๆแล้วของเขาสูงอยู่เสมอแหละเพียงแต่ว่าเขาขึ้นมาที่1ไม่ได้คือตอนนี้อยู่ที่3นะคะคือไม่ได้ขึ้นมาที่1เป็นเพราะว่ายังมีผลงานของเขาเนี่ยนะคะที่ยังไม่ได้รับการออกอากาศอยู่มากมายนะคะรวมถึงเสี่ยวจ้านด้วยค่ะเสี่ยวจ้านนะคะก็คือปกติแล้วก็ไม่เคยตกจาก3อันดับแรกเลยแต่เป็นเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยคือไม่ได้ออกมาสู่สายตาประชาชนนานแล้วนะคะก็จริงๆเนาะถ้าเรามองย้อนไปเราก็จะเห็นว่าเราไม่ค่อยเห็นงานของเสี่ยวจ้านเท่าไหร่นะคะอย่างตอนนี้ก็ได้เห็นเรื่องที่ออกมา แสดงนะคะเป็นคุณหมอนั่นแหละได้ดูบ้างก็ยังมีความชุ่มชื้นใจนะคะแต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ยังคงเหมือนกับแบบ จะปล่อยออกมาจะปล่อยออกมาแต่ก็ยังคงไม่ปล่อยออกมาอยู่ดีนะคะอย่างรำนำกระดูกหยกพวกเราก็รออยู่นะคะส่วนน้องเจ็ดนะคะเซเว่นฐานนั้นก็ เป็นอันดับที่2นะคะเรียกได้ว่าได้รับคะแนน ดัชนีของความยอดนิยมแล้วก็มูลค่าทางการตลาดนะคะของชาวจีนเนี่ยก็คือขึ้นมาเป็นผู้มีอิทธิพลอันดับที่2นะคะของฐานข้อมูล Data เหวินค่ะน้องเซเว่นฐานนะคะแสดงซีรีส์หลายๆเรื่องเลยตั้งแต่ในปี 2020 มาถึง 21 แล้วก็ถึง 22 นี้นะคะแต่ว่าเรื่องที่ดังสุดๆน่าจะเป็น2เรื่องเนาะมีไอ้เรื่องปกติที่เป็นจีนปัจจุบันเรื่องหนึ่งนะคะที่แสดงเป็นเหมือนน้องสาวนั่นนะคะคู่กับคุณซ่งเหวยหลงนะคะน่ารักมากจริงๆเรื่องนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เล่นกับเฮียชุงอะค่ะโอ้โหดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะร้อยรักปักดวงใจก็เป็นเพราะเรื่องนั้นทำให้ดัชนีความยอดนิยมของคุณฐานสงอิ่นนะคะก็ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับ2เลยทีเดียวค่ะส่วนสำหรับเรื่องปลดผนึกหัวใจนะคะก็เข้ามาทั้งพระนางเลยทีเดียวพระเอกนะคะอย่างเฉิงอี้ได้มาเป็นอันดับ1ค่ะผู้ทรงอิทธิพลอันดับ1นะคะจากฐานข้อมูลของ Data One Data Watch ค่ะส่วนน้องหยวนปิงเหยียนนะคะเข้ามาเป็นอันดับ10นะคะนางเอกของเรื่องค่ะก็ถือว่ายังติดอันดับ1ถึง10อยู่นะคะโดยที่พระเอกคุณเฉิงอี้ย้ำอีกทีว่าคือที่1ค่ะส่วนน้องหยวนปิงเหยียนนะคะก็ติดอยู่ในอันดับที่10นะคะพอดิบพอดีเลยค่ะซึ่งก็ดัชนีความยอดนิยมนะคะก็พุ่ง กระฉูดเลยนะตอนนั้นค่ะก็มีการพูดถึงเสี่ยวจ้านด้วยนะคะว่าได้ที่ 5 เนี่ยแหละค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะก็กระแสก็คือหมายถึงว่าคนน่ะพูดถึงมีเป็นไวรัลอยู่ตลอดเวลาสำหรับเรื่องราวของเสี่ยวจ้านนะคะไม่ว่าเขาจะขยับตัวทำอะไรจะร้องเพลงหรืออะไรก็ตามนะคะก็เป็นกระแสตลอดนะคะแต่อย่างไรก็ตามซีรีส์ของเขาไม่ค่อยได้ออกอากาศนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ในการที่จะแบบว่าประคองนะคะดัชนีของความยอดนิยมเอาไว้ค่ะดังนั้นนะคะพวกเรานะคะก็มาดูกันค่ะว่าผลงานที่ค้างๆอยู่นะคะของเสี่ยวจ้านเนี่ยเมื่อไหร่จะได้รับการระบายออกมาค่ะก็พวกเราก็รอที่จะชมกันอยู่นะคะก็สำหรับโพลนี้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะไม่คุ้นเคยก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ณในปี 2022 นะคะทุกคนก็จะต้องคิดไปถึงคุณดีแลนหวางเนาะแล้วก็ลีโออูใช่ไหมคะแล้วก็เจ้ารู้สื่อใช่ไหมคะแต่หวานย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าสำหรับการจัดอันดับนะคะของฐานข้อมูลเนี้ยของ Data World Data Watch นะคะของเขาใช้ชื่อว่า Artist Networks Influence List นะคะเขาก็จะแบบว่า ตั้งแต่ปีค่ะเขาตั้งแต่ปี 2020 2021 แล้วก็ปี 2022 นะคะ 3 ปีเลยนะคะ ก็ยังไม่มีคุณไปลู่งงอยู่นะคะแล้วก็คุณเหรินเจียหลุนใช่ไหมคะจริงๆแล้วน่าจะเข้ามาเนาะจากเรื่องไอ้นั่นนะคะไอ้กระดูกเนาะ ยังประทับใจอยู่เลยนะคะเรื่องนั้นตอนดูร้องไห้ค่ะแต่ตอนพูดถึงเนี่ยโอ้โห มีความหัวเราะกิ๊กกักนะคะเอาละค่ะหวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะและเดี๋ยวหวานก็จะหานะคะบทสรุปอะไรต่างๆประจำนะคะสิ้นปีเนี่ยว่าเขาทั้งปีเลยเนี่ยทางนักข่าวบันเทิงจีนเขามีการพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างแล้วก็มีฉายากันไหมมีเรื่องอะไรที่เป็นที่สุดที่สุดของเหล่าดารานักแสดงที่พวกเราชื่นชอบเดี๋ยวหวานจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะแล้วก็คิดเห็นเป็นประการใดนะคะกับรางวัลแล้วก็ดารานะคะที่ได้จัดอันดับว่าเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลนะคะลำดับ 1-10 นะคะของปีนี้ค่ะของปี 2022 นะคะโดยอันนี้ของบริษัท Data World นะคะซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ข่าวนี้นะคะหวานเอามาจาก Sohu Entertainment นะคะหวานลาไปก่อนค่ะมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ